พี่จะไปพร้อมพวกผมเหรอ <laughs> พี่ชื่ออะไรนะครับ อ้วน โอเค แกบอกว่าแกดูช่องเราด้วยนะ มี1 2 3 4 5 6 คัน สายเขียวครับ สโมกวิท โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น ดูไฟท้ายน้องมาดิ เหมือนหำอ่ะ <laughs> ไฟท้ายเราเหมือนหำอ่ะ <laughs> มันเหมือนหำป่ะ เวฟไปยังแก้วว่ะข้างหลังอ่ะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ตกใจเลยเหรอ นึกว่าจะกวาดเนี่ย พี่จะไปพร้อมพวกผมเหรอ <laughs> พี่ชื่ออะไรนะครับ อ้วน โอเค แกบอกว่าแกดูช่องเราด้วยนะ โห เรานี่โคตรตื้นตันใจครับทุกคน มี1 2 3 4 5 6 คัน สายเขียวครับ สโมกวิท เราต้องรีบออกก่อนนะ ไม่งั้นหาย วันนี้พวกเราก็ได้มาถ่ายรูปกันนะครับผม กราบอภัยคนที่อยู่แถวนี้ด้วยนะ เสียงท่อพวกเรามันดังซะเหลือเกินนะ โอ้ยแค่เทน่าหรือโซนิกวะ นี่ไง เตะทีเดียว6เกียร์เลยครับ ถ้ามี7เกียร์ผมก็เตะไปเหมือนกันนะ ไม่อยากจะคุย โอ้ย น่ารักเกิน พี่เหล่ตามองเลยนะ ไม่ใช่แซวเว้ยเพื่อนๆ ผมว่าน่าจะด่าครับโคตรหัวทุกคน โอ้ยตำรวจอ่ะ ดูดิทุกคนเขาไปเติมน้ำมันกันเลยอะ คนรวยก็อย่างนี้ครับทุกคนเติมทีเดียวเต็มถังเลย เรามันต้องเติมทีละ100เติมทีละ200นะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องเติม50 บาทเลยครับตังค์มีแค่นี้จริงๆเพื่อนๆดูปั๊มนี้ดิโคตรอลังการนะครับผม มันเหมือนแบบ ที่จ่ายหัวน้ำมันแบบยานนะ กูพูดไปไกลแล้วกู สำหรับวันนี้ก็มี5คันนะครับผม ZX 4คันเนาะแล้วก็ CBR 1000 1คัน รถฟอร์ซ่าไปไหนแล้ววะเนี่ยโหรถพี่สุดเกินดูดิท่อ Sc อะครับทุกคนแกไม่ได้ใส่เข้าเฟรมนะ แต่ใส่ท่อ Sc เหมือนเราเลยอะ ลั่นมากนะครับผมคันนี้ไปเลยพวกเราไปเลย ครบแล้วครบแล้ว รอบนี้เราขึ้นสะพานพี่ให้มันไปไฟแดง <laughs> โหพี่เขาวิ่งแก๊ปด้วยอะทุกคนดูดิ วิ่งแก๊ปอ่ะพี่
คันนี้เท่าไหร่อ่ะ
700,000ครับพี่1,000ครับพี่
1,000 ซีซีเลยเหรอ
ใช่
โหนี่กดเท่าไหร่วะเนี่ย
300ได้อยู่พี่ พี่เขาได้งานแบดด้วยอ่ะ
แกวิ่งด้วยเหรอ
<laughs> ผมวิ่งอยู่ รถเล็กพี่
เกี่ยวรถใหญ่
<laughs> เดี๋ยวว่าจะไปวิ่งอยู่ ไปอีกแล้ว วันนี้ก็มีหนึ่งคันนะครับซันเดย์10ผู้ร่วมขบวนการใหม่นะครับ แกบอกว่าแกดูช่องเราด้วยนะทุกคน แกชื่อพี่อ้วนครับผม พี่คิดถูกแล้วใช่ไหมมาขี่กับพวกผมเนี่ย สำหรับแกแล้วแก friendly น่ารักมากครับผม รถแกแฟดมาด้วยนะ จูนหรือแฟดวะมันก็เดียวกันปะทุกคน แรงโคตรนะครับคันนี้น่าจะ200ม้าได้อะ เอาไว้ผมจะรีวิวรถแกให้นะ และแกบอกว่าแกอยู่สายใหม่กับผมด้วยทุกคน ผมนี่อย่างชอบเลยอะครับ ก็สำหรับกลุ่มเราก็น่าจะมีผู้ใหญ่มาคุมสักหน่อยนะครับผม ไม่งั้นแบบมีแต่เด็กแล้วมันสเปซสปะครับทุกคนถ้าให้ผมเลือกขี่รถผมจะกลับไปขี่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยขี่รถที่ต่างจังหวัดอะผมบอกเลยว่า feeling มันต่างกันมากนะครับ มันขี่สบายแบบรถน้อยมากกรุงเทพรถมันติดครับ สำหรับ1000cc มันไม่มีที่ให้ขี่นะครับอย่างที่เขาว่า จะไปลองรถกันทีก็ต้องไปสุวรรณภูมิครับที่มันตรงจริงๆอะนะ
Why they hating on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, and you a mascot.
เฮ้ย MT ว่ะทุกคน โอ้ยจระเข้พี่แก๋วเลยอ่ะ อ้าวน้ำ เรากลัวน้ำ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยทำไมน้ำมันท่วมวะ พี่ MT มากับสาวครับผมนี่ไงเปิดไฟเลี้ยวหนีเรียบร้อย ขับรถดีๆครับพี่ โอ้โหสะดุ้งเหรอครับทุกคน น้องมันออกลายว่ะทุกคน คือขี่แล้วมันเสี้ยนคันเร่งใช่ไหม ดูไฟท้ายน้องมาดิเหมือนหำอ่ะ <laughs> ไฟท้ายเราเหมือนหำอ่ะ
ใช่มันรูปเหรอ
<laughs> มันเหมือนหำป่ะ
มันหันว่ะ
<laughs> เวฟไปยังแก้วว่ะข้างหลังอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ตกใจเลยเหรอ
ตกใจดิ
นึกว่าจะกวาดเนี่ย
ว่าไปแล้วดีอาไป
เขาบีบแต่ใส่เลยอ่ะกิ๊กกิ๊กกิ๊กบอกลบลบ
ผมโดดหนีก่อนเลยเกือบวิ่งแล้ว
เกือบแล้วไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็นโหพี่แก๊ปพี่จะรีบไปส่งอาหารที่ไหนครับผมมันอันตรายครับพี่ เกือบโดนพี่แล้วครับผม CBR พันนี่เครียดเลยอะเมื่อกี้ เฉียวกันนิดนึงนะครับผม ค่อยๆไปกันก็ได้ครับพี่พี่ไม่ต้องรีบทำรอบขนาดนั้นหรอกนะ โอ้โหดูวิถีเลี้ยวดิครับ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย แล้วผมใส่ชิวดำมันติดที่มองไม่เห็นด้วยไงทุกคน
จริงๆเลี้ยวซ้ายไปบ้านเราแล้ว
นี่เหรอแล้วนี่เขาจะไปไหนอะ
ก็เราจะไปสุวรรณภูมิกันก่อนไง
อ๋อเฮ้ย <laughs>
โอ้โห
เจ็ดเค
มันเราล้อไงไหนๆวันนี้มาแล้วก็เอาให้สุดปั๊บ
เออ
แล้วก็ออกอีกทีสักอาทิตย์หน้า
ก็สำหรับตอนนี้เราก็กำลังส่งพี่อ้วนกลับบ้านนะครับผมเขาน่าจะอยู่แถวลาดกระบังนะ แต่ว่าเราต้องไปทางหนึ่งไง สรุปคือหลงครับไปไม่เป็น
A few moments later.
ว่างๆเดี๋ยวไปคอมเมนต์ใน YouTube
ได้พี่ก็ที่เราได้เจอพี่อ้วนวันนี้เราก็มาส่งแกนะครับผม ขับรถดีๆครับพี่ขับรถดีๆครับ
โอกาสหน้าเจอกัน
เจอกันพี่ น้องแซคมันทำอะไรวะ สำหรับวันนี้เราก็ขี่กันโคตรมันเลยครับทุกคน ตอนแรกว่าจะไปกับกลุ่มใหญ่นะทุกคน สรุปแล้วมันหลงเว้ย เราตามกลุ่มใหญ่ไม่ทันนะครับ ออกช้า ส่วนพี่อ้วนเขาก็มาทักเราเนี่ยครับ บอกว่าเคยดูช่องเราด้วยอย่างเงี้ยแกเลยขอขี่ด้วยอะครับ โอกาสหน้าเราได้เจอกันแน่พี่ พี่ก็คิดได้ไงมาขี่กับพวกผมเนาะ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ขอจากลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ผมจะได้ทำคลิปดีๆเพื่อนๆชมอีกนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม
Perfect. Perfect. Perfect.